ละครชีวิตรัก โคโยตี้สาวกระชากรักตอนที่5นานาหนีออกจากบ้านของอีริกแต่เธอโดนรถชน สองสามีภรรยาพาตัวเธอส่งโรงพยาบาล แม้จะทำไร่ทำสวน แต่ก็พยายามที่จะรับผิดชอบ คู่กรณีอย่างดีที่สุด เธอเป็นยังไงบ้างคะคุณ ฉันร้อนใจจะแย่แล้ว ถ้าเกิดคู่กรณีของเราตายไปจะทำยังไงคะเนี่ย ผมก็รอหมอออกมาอยู่ หวังว่าเธอคงจะไม่เป็นอะไร หวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรเช่นกันค่ะ ฉันใจสั่นไปหมด โอ๊ย ทำยังไงดีคะเนี่ย แล้วคุณติดต่อญาติของเธอได้แล้วหรือยัง ยังเลยค่ะ ในกระเป๋าของเธอไม่มีอะไรเลยนอกจากเสื้อผ้ากับพาสปอร์ต ฉันคิดว่าเธอคงกำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เดี๋ยวรอเธอฟื้นก็รู้เองแหละ เราค่อยถามเธอ ค่ารักษาเราก็รับผิดชอบให้หมด เธออยากจะฟ้องร้องอะไร เราก็จ่ายตามนั้น คงต้องอย่างนั้นล่ะค่ะ รอเธอฟื้นอย่างเดียวเลยตอนนี้ ได้แต่ภาวนาว่าขอให้เธอไม่เป็นอะไรเลย สองสามีภรรยารออยู่หน้าห้องฉุกเฉินด้วยใจตุ้มๆต่อมๆ จนกระทั่งเธอฟื้นขึ้นมา แต่นานากลับจำอะไรไม่ได้ ฉันเป็นใครล่ะคะ อ้าว นี่คุณจำอะไรไม่ได้หรอกเหรอคะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ปวดหัวไปหมด ยิ่งพยายามคิดว่าตัวเองเป็นใครก็ยิ่งปวดหัวมาก โถเอ้ย แล้วนี่ญาติคุณเป็นใครล่ะคะเนี่ย ดิฉันจะได้ติดต่อได้ถูก ฉันจำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ แม้แต่ชื่อตัวเองก็ยังจำไม่ได้ เอายังไงดี ถ้าอย่างนั้นคุณคงต้องไปพักกับฉันก่อน เอาไว้เราค่อยรื้อฟื้นความทรงจำอีกทีหนึ่ง ปล่อยคุณไปตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ ขอบคุณมากนะคะ ฉันไม่มีที่ไปจริงๆ คงต้องขอพึ่งคุณสักระยะ ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราขับรถชนคุณ ฉันจะพยายามจำให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระของคุณสองสามีภรรยา อย่าไปคิดอะไรมากถึงขนาดนั้นเลยค่ะ ไม่รบกวนอะไรเลยสักนิด พวกเรายินดีที่จะรับผิดชอบ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเธอก็ได้ไปพักกับสองสามีภรรยาที่บ้านสวน ใช้ชีวิตในสวนในไร่อย่างสงบ อีริกยังคงตามหาตัวเธอ เขาเพิ่งรู้ว่าได้ตกหลุมรักสาวน้อยคนนี้เข้าเสียแล้วจริงๆ อีริก พักบ้างเถอะนะ ผมพักไม่ได้หรอกครับแม่ จนกว่าจะตามหานานาเจอ อย่าบอกนะว่ารักแม่นานาจริงๆนะไหนบอกว่าเป็นผัวเมียกันแค่ในนามไงล่ะ รักกันจริงๆหรือนี่ ผมคิดว่าผมรักเธอเข้าแล้วหรอครับแม่ ตายละแล้วจะเอายังไงล่ะทีนี้แม่นานาก็หนีไปไม่รู้ว่าหนีไปไหนซะด้วยสิ แต่จะว่าไปเขาทิ้งแกในช่วงสถานการณ์ที่แกกำลังรู้สึกไม่ดีแบบนี้แม่ก็ไม่ค่อยโอเคกับนานาเท่าไหร่หรอกนะ ผมรู้ครับแม่ผมกำลังพยายามตามหาตัวเธอ ผมคิดว่านานาจะต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ผมจะตามหาเธอให้พบ แล้วก็บอกเธอว่าผมรักเธอมากแค่ไหน ก็แล้วจะไปตามหาที่ไหนล่ะ ประเทศนี้ไม่ใช่มีแค่เมืองสองเมืองหรอกนะ ผมก็จะไปทุกที่ครับจนกว่าจะเจอ แม่เอาใจช่วยก็แล้วกันนะแกจะได้มีความสุขในชีวิตรักสักที แม่ไม่รังเกียจที่นานาเขาจนกว่าเราใช่ไหมครับ ไม่หรอก จะว่าไปนานาเขาก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรหรอกก็เข้าท่าดีอุปสรรคของแกไม่ใช่แม่หรอกไม่ต้องห่วงแต่เป็นคริสตี้ต่างหาก แต่แม่ก็รู้ว่าคริสตี้ไม่ใช่ลูกแท้ๆของผม แต่แม่ก็รักคริสตี้มากนะลูกได้เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ถึงจะไม่ใช่หลานก็หลงรักเข้าไปแล้วล่ะ ผมก็รักคริสตี้มากครับแม่ ผมไม่ได้รังเกียจอะไรคริสตี้ผมยินดีที่จะเลี้ยงดูแกไปจนแกโตแต่ผมแค่อยากรู้ว่าพ่อของคริสตี้เป็นใคร ถามแอนนี่สิบังคับคาดคั้น เขาไม่ยอมบอกหรอกครับให้ตายยังไงแอนนี่ก็ไม่ยอมบอก เอาเถอะรีบไปตามหานานาส่วนคริสตี้แม่จะดูแลเอง ครับแม่ อีริกรีบไปตามหานานาแต่ไม่ว่าจะตามหาอย่างไรก็ไม่พบ ที่บ้านของลิซ่ากับเอนริเก้สองสามีภรรยา มีแขกมาบ้านในวันนี้ก็คือไบรอัน เจ้านายของเอนริเก้ เขามาที่นี่พอรู้ว่าอีริกประกาศตามหานานาลงหน้าหนังสือพิมพ์ ใช่คุณจริงๆด้วย วันนั้นผมเห็นหน้าคุณไม่ชัด ใช่อะไรล่ะคะ ผมได้ยินเอริเก้บอกว่าคุณความจำเสื่อม ผมรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณรู้เหรอคะว่าฉันเป็นใครคุณรู้ได้ยังไง บอกฉันมาสิคะ ฉันอยากรู้จริงๆว่าฉันเป็นใคร คุณชื่อนานา เป็นภรรยาของผู้ชายที่ชื่ออีริก ฉันมีสามีแล้วอย่างนั้นล่ะคะ ใช่ ผู้ชายคนนั้นเป็นสามีของคุณแต่เขานอกใจคุณไปมีผู้หญิงคนใหม่ชื่อแอนนี่ ผู้หญิงคนนั้นมีลูกกับสามีของคุณ คุณเสียใจมากคุณก็เลยหนีมา นี่เขาเลวขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ เลวมากอีริกนอกใจคุณมีลูกกับคนอื่นเดี๋ยวก็ยังพามาอยู่บ้านด้วยกันทำให้คุณทนไม่ไหว เลวมาก เลวที่สุดเลย ดีแล้วล่ะค่ะ ที่ฉันหนีจากคนอย่างนั้นมา คุณอยากจะแก้แค้นอีริกไหมล่ะ โทษฐานที่เขานอกใจคุณไปมีลูกกับผู้หญิงคนอื่น แล้วยังพามาเยาะเย้ยถึงบ้าน หมายความว่ายังไงคะ กลับไปหาเขา เอาข้อมูลงานทุกอย่างของอีริกมาให้ผม นั่นก็ถือว่าเป็นการแก้แค้นเขาแล้วล่ะ ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าที่คุณพูดมามันเป็นเรื่องจริง คุณอาจจะโกหกฉันก็ได้ อย่างนั้นคุณก็ลองกลับไปที่บ้านนั้นดูสิ กลับไปดู แล้วคุณจะเห็นว่าผมพูดจริง มีผู้หญิงชื่อแอนนี่กับลูกสาวชื่อคริสตี้อยู่ที่บ้านของคุณจริงๆ ฉันคิดดูให้ดีๆนะ โอกาสในการแก้แค้นของคุณมีไม่มากนักหรอก อย่าให้เขาทำคุณฝ่ายเดียวสิ หญิงสาวนิ่งคิด ถ้าอีริกทำแบบนั้นกับเธอก็นับว่าเขาเป็นผู้ชายที่เลวมาก เขาทำให้เธอต้องกลายเป็นคนความจำเสื่อม คุณกลับไปที่บ้านนั้น กลับไปดูว่าเขามีเมียน้อยชื่อแอนนี่จริงหรือเปล่า ได้ ฉันจะไป ดี แล้วเราค่อยมาตกลงผลประโยชน์กันอีกที หลังจากที่คุณเอาข้อมูลทุกอย่างมาให้ผมแล้ว ผมจะให้เงินคุณไปก้อนหนึ่ง ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศไทยประเทศของคุณ หญิงสาวรับฟังข้อเสนอของไบรอันอย่างสนใจ ถ้าเขาเป็นผู้ชายที่เลวทรามต่ำช้า นอกใจเธอ พาผู้หญิงมาเยาะเย้ยเธอถึงบ้าน ก็สมควรแล้วที่เขาจะโดนแบบนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับโคโยตี้สาวกระชากรักค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ